สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำน้ำพริกเห็ดใส่มิโซะหรือว่าเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นกันนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำพริกเห็ดใส่มิโซะหรือว่าเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นกันนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเตรียมหอมแดงกระเทียมพริกนะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ นำมาจี่ไฟหรือว่าคั่วในกระทะแบบนี้นะคะ ให้สุกนิ่มหอมเลยนะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะเสียบไม้นะคะ แล้วก็ ปิ้งในเตาถ่านนะคะ แต่ก็ไม่มีหรอกนะคะ เตาถ่าน ตอนเด็กๆเคยทำให้แม่นะคะ ก็คือจะต้องเป็นคนที่แบบเสียบพริกเสียบกระเทียมอะไรอย่างนี้นะคะ เผารอให้แม่ตำน้ำพริกนะคะ แต่ว่าวันนี้เรานึกอยากจะทำแบบนั้น แต่มันก็ไม่สำเร็จ ก็เลยนำมาคั่วในกระทะนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆคั่วพริกกระเทียม หอมแดงแล้วก็เห็ดนะคะ ให้สุกหอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่งาขาวลงไปคั่วด้วยนะคะ เพราะว่างาขาวก็จะมีประโยชน์ แล้วก็ได้กลิ่นของ งาขาวด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาตำนะคะ พอดีครกที่บ้านเราก็จะมีแค่นี้นะคะ เราก็เลยตำพริกกับกระเทียมกับหอมก่อนนะคะ ตำแยกกัน หลังจากนั้นเราก็ตำเห็ดอีกทีนึง แต่ถ้าครกใหญ่พอเหมาะนะคะ เพื่อนๆก็สามารถตำรวมกันในรอบเดียวได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะตำนะคะ มัน อยากจะแบบได้อารมณ์ของน้ำพริกอะเนาะ หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ แล้วนี่นะคะคือหัวใจสำคัญของเราก็คือมิโซะหรือว่าเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นหรือมิโซะนี่นะคะ เขาก็จะเกิดจากการหมักนะคะ แล้วก็จะมีแลคติกธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วก็จะมีความนัวเหมือนปลาร้า มีความนัวเหมือนกะปิเลยนะคะ พอมาทำเป็นน้ำพริกนี่นะคะ ลืมน้ำพริกกะปิ ลืมน้ำพริกปลาร้าไปเลยนะคะ คือมีความนัวถูกใจมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผสมลงไปในเครื่องที่เราตำไว้เลยนะคะก็จะพริกหอมกระเทียมเห็ดเนาะ แล้วก็คนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ มันจะเหมือนน้ำพริกหนุ่มนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมบีบมะนาวไปด้วยนะคะ สองซีกนะคะ ประมาณนี้ และมันก็จะมีความ เค็มความเปรี้ยวเป็นน้ำพริกที่แบบอร่อยมากๆเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถทำน้ำพริกรับประทานได้ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำพริกเจเนาะ ประมาณนั้น น้ำพริกเจหรือน้ำพริกมังสวิรัติอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เนาะ หลังจากนั้นก็จัดเสิร์ฟเลยนะคะ กับ ผักต้มต่างๆของเรานะคะ เพื่อนๆมีผักชนิดไหนก็สามารถที่จะนำมารับประทานคู่กับน้ำพริกได้นะคะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมตกแต่งนะคะ น่ากินมากเลย แล้วก็มีผักสดด้วยเล็กน้อยนะคะ วันนี้เรามีใบแพรวกับใบสะระแหน่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมที่หลังบ้านกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการกินน้ำพริกในรอบหลายๆปีเลยนะคะ เห็นเขาทำน้ำพริกเห็ดกันเนาะ เราก็เลยแบบ โอ๊ย ฉันอยากทำมั่ง ฉันชอบกินอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็ต้องทำกินเองนะคะ แล้วมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ซึ่งเราภูมิใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คือแบบ อุ๊ย ตายแล้วทำไมฉันทำน้ำพริกออกมาได้หน้าตาสวยงามขนาดนี้ <chuckles> ทำเองก็ภูมิใจนะคะ ภูมิใจในอาหารจานนี้มาก แต่จริงๆคือเหนื่อยมากค่ะเมนูนี้ คือเตรียมของตั้งแต่เช้านะคะ จนกว่ากว่าจะได้กินนี่คือแบบแทบจะหมดแรงนะคะ แต่พอชิมแล้วโอ้โห ฟินมาก คือแบบว่าโอเคฉันหาย หายเหนื่อยเลยค่ะ ก็จะมีน้ำพริกกับผักต้มนะคะ มีบรอกโคลี มีกระเจี๊ยบ มี เอ่อ แครอทนะคะ เราเป็นคนที่ย่อยผักสดยากมากนะคะ ท้องไม่ค่อยย่อยผักสด ผักต้มก็จะดีกับลำไส้และกระเพาะของเรามากกว่านะคะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเลือกผักตามที่เพื่อนๆตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ รับรองว่าจะติดใจค่ะ น้ำพริกเห็ดใส่มิโซะนะคะ หรือว่าเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอน ลองทำแล้วผลออกมาเป็นยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูที่ทำง่ายๆ เพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ